สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันลัคนากัน สามารถฟังได้ใน2รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ โอเค คลิปนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์ วันวาเลนไทน์นะครับ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นั่นเอง ทีนี้ บอกประกาศโปรโมชั่นรอบ2นะครับ ก็คือใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถ แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นลดราคานะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 กินระยะเวลา 10 วันนะครับ ตอนนี้วันที่ 27 แล้วนะครับ เหลืออีกแค่ 4 วันนะครับ 28 29 30 31 นะครับ เหลืออีกประมาณ 4 กับวันนี้อีก 5 วันนะครับโอเค แค่นี้ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันเลยครับวันวาเลนไทน์นะครับ ก็คือ สมผุดดาวออกมาได้ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับ ลัคนาของเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ หรือจุดกำเนิดราศีด้วยนะครับ ทีนี้ราศีของเราเนี่ยจะสมหวังหรือว่าจะมีปัญหาใดๆอะไรยังไง จะดีมากดีน้อยดีกลางๆนะครับ เรามาติดตามกันเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักเท่านั้นนะครับ คลิปนี้เพราะมันเป็นวาเลนไทน์ก็คือความรักเนาะรายเดือนพูดไปแล้วนะครับ พยากรณ์ไปแล้วในเดือนกุมภาพันธ์ย้อนกลับไปฟังได้เรื่องของการงาน ไม่ใช่สิพยากรณ์ทั่วไปเนาะโอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ความรักของเราก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับภพปัตตนินั่นเองนะครับ มันเป็นทั้งดาวความรักเป็นทั้งนิสัยของคู่ครองของเรานะครับ แล้วก็เป็นลักษณะตามจริงมันเป็นหุ้นส่วนคู่สัญญาใดๆด้วยนะครับ แต่เราจะไม่พูดถึงเนาะเราจะเอาแค่ความรักนะครับ หมายถึงว่ารูปแบบความรักนะครับ การปฏิสัมพันธ์ relationship กันนะครับ แล้วก็หมายถึงลักษณะนิสัยด้วยเนาะ จำไว้นะครับว่าคู่ของเราไม่ได้มีคนเดียว ขออธิบายก่อนนะครับ จะว่านอกเรื่องยาวไปไหมเนี่ย คืออย่างนี้ครับ คือเราทำบุญมาร้อยชาติพันชาติกันใช่ไหมครับ กับคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่ละชาติไม่เหมือนกัน เข้าใจไหมครับ พอมาเกิดชาติเนี้ย บางคนถามว่าอาจารย์ หนูไม่มีคู่ใช่ไหม ผมบอกเลยว่าไม่จริง ทุกคนมีคู่หมด เพราะว่าอะไรครับ เราไปเกิดร้อยชาติพันชาติเนี่ย เราพบปะคนอื่นมาเยอะแยะมากมาย ไอ้คนที่มีบุญสัมพันธ์กันเนี่ย แต่จำไว้นะครับว่าชาติเนี้ยเขาเกิดมาเป็นคนหรือเปล่า บางทีเกิดมาเป็นสัตว์เราก็ไม่ได้คู่กันนะ คือเราทำบุญไว้มาก เราเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่เขาทำบุญ มาน้อย หรือทำบาปมาเยอะ เขาก็จะเป็นหมูหมากาไก่ครับ เข้าใจไหมครับ มันก็ไม่ใช่คู่เราแหละในชาตินี้ เห็นไหมครับ มันต้องผ่านการกรองไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ กลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้สมหวัง ซะทีเดียวในชาตินี้ คือหมายความว่ามันก็ต้องมีสักคนแหละ เพราะว่าเราเกิดมาเยอะไง ถูกไหมครับ ประมาณนี้นะ ต้องเข้าใจนะ เหมือนกับงูเกงกองงูแม่เบี้ยพวกนี้ครับ ที่เขาไปรักกับงูอ่ะ ก็นั่นแหละ ก็เพราะว่า ฝ่ายหญิงเองอาจจะทำบาปมาเยอะนะครับ ก็เลยทำให้ผู้ชายเกิดมาเป็นมนุษย์ มันเขาเรียกว่าอะไร มันคู่กันไม่ได้ เข้าใจไหมครับ ประมาณนี้แหละ อันนี้เราต้องเข้าใจด้วยนะครับ ใครอยากให้เป็นคู่ไม่ยากครับ วิธีการเนาะ ก็คือชวนกันไปตักบาตรทำบุญครับ บ่อยๆนะครับแต่มีเคสหนึ่งผมเคยบอกผู้หญิงไปผู้ชายเขาบอกว่า ไม่อยากไป คำว่าไม่อยากไปแปลว่าไม่ใช่คู่กันละมั้ง นะครับคือเรา make sense ได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องให้ผมอธิบายหรือไม่จำเป็นต้องดูดวงเลยครับนั่นคือไม่ใช่คู่เราแล้วคนที่แบบ คือเขาจะเป็นฝ่ายพูดเองก็ได้หรือเราจะเป็นคนชวนเขาแต่เขาโอเคอันนี้ก็ใช่นะครับ ชวนกันไปทำบุญทำมากๆรับรองว่าเราชนะขาดทุกภพชาติเลยครับแต่ต้องทำให้มากพอนะเพราะบางทีชาติที่แล้วคุณอาจจะทำทุกวันเลยก็ได้เห็นไหมครับมันเลยกลายเป็นว่ามันอาจจะไม่เท่ากับชาติที่แล้วก็ได้นะประมาณนี้เนาะจบนะครับเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องไปมากอันนี้อธิบายให้ฟังนะครับทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรแล้วนะครับสำหรับคนราศีกันย์ผมจึงอธิบายเรื่องอื่นเพิ่มเติมเพราะมันไม่ได้ สัมพันธ์อะไรมากมายแต่จงจำไว้ว่าดาวพฤหัสบดีได้เกณฑ์ดาวเสาร์นะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงปุตตะกับปัตตนิเนี่ยมันขัดแย้งกันนะครับดาวเสาร์เนี่ยต้องรอวันที่1มีนาคมจะขึ้นเรือนอริเนี่ยจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยฟังตอนดาวเสาร์ย้ายแต่บอกน้ำจิ้มว่าดีแล้วกันแต่มันจะดียังไงกระทบยังไงเราค่อยว่ากันจะเจาะลึกให้นะครับ น่าจะเป็น ตัวต่อไปนี้แหละนะครับหมายถึงว่าเป็นซีรีส์ต่อกับเนี่ยคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าจะย้ายมาที่1มีนาแล้วเนาะเราก็ต้องทำในเดือนกุมภาพันธ์เพื่อให้เรารู้ก่อนเพราะดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์น่ากลัวประมาณนี้ดาวเสาร์หมายถึงอยู่ในเรือนปุตตะเป็นพินทุบาทแล้วตัวเองเข้าร่วมด้วยเห็นหรือยังนะครับแต่โชคดีนะครับราศีกันโชคดีบอกเลยเพราะดาวพุธเนี่ยมันไม่ผิดใจกับดาวเสาร์ดังนั้นเนี่ยดาวพุธมาทำให้ดาวเสาร์เนี่ยเกลี้ยกล่อมดาวเสาร์ทำให้ดาวเสาร์เนี่ย หยวนๆก็ได้เพราะดาวเสาร์มันขี้ระแวงมันทำให้แบบ อะไรก็ไม่อะไรก็ไม่หรือแบบโปรเทคตัวเองเกินไประแวงคู่เกินไป คนโสดก็ไม่มีคู่สักทีคนที่ คือหมายถึงว่าดาวเสาร์ปกตินะ2 ปีครึ่งที่อยู่เนี่ย คนโสดก็ระแวงคู่ไม่กล้ามีคู่สักทีไอ้คนมีคู่ก็หวาดระแวงคู่ที่อยู่ตรงปัจจุบันว่าแบบเขาจะนอกใจเราไหมจะอะไรนู่นนี่ไหมนี่ครับเพราะปุตตะเนี่ยมันแปลว่ากิ๊กนะครับแต่ไม่เกี่ยวนะเพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรตรงนี้ไม่เกี่ยว มันต้องปัตตนิปุตตะหรือปุตตะปัตตนิเนี่ยอันนี้มันคือนะมีกิ๊กนะครับ ฉะนั้นคนราศีกันไม่ได้มีกิ๊กนะไอ้อธิบายให้ฟังเฉยๆว่าเพราะปุตตะมันหมายถึงกิ๊กได้นะครับมันหมายถึงความพึงพอใจของฝ่ายนั้น นะครับแต่มันคือของเรานะครับอันนี้คือของเรานะดาวเสาร์เป็นเกษตรในปุตตะหมายถึงมั่นคงเรื่องความรักนะครับมั่นคงเรื่องของถ้าเราพูดเรื่องความรักก็แปลว่ามั่นคงเรื่องความรักแต่อิทธิพลของดาวเสาร์ที่ควบคุมดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงช้านะครับจำไว้เลยว่าคนราศีกันเนี่ยจะไม่ได้คู่ง่ายๆแต่มันได้นะครับพระดาวเสาร์เป็นเกษตรในปุตตะเนี่ยก็ได้แต่มันไม่ได้เร็วมันช้ามันเป็นพิธิบาทด้วยนะครับก็หมายถึงว่า บางทีได้ไม่ชอบชอบไม่ได้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นใดๆนะครับก็ได้เพราะดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ขัดแย้งดังนั้นจึงหมายความว่าเริ่มแรกๆก็อาจจะไม่ได้ชอบหรอกคือหมายถึงว่าอาจจะถูกใจนิดนึงประมาณนึงแต่ไม่ได้แบบ ถ้าจะเลือกคนนี้ฉันก็ไม่ได้เลือกนะอย่างเงี้ยครับแต่พอเลือกมาปุ๊บเนี่ย หรือแบบค่อยๆทำความรู้จักไปเรื่อยๆคบกันไปเรื่อยๆอ่ะกลับชอบขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจ concept ก่อน นะครับไม่งั้นวันไทยปีนี้คุณจะไม่สมหวังโอเคไหมดังนั้นเนี่ยถ้าใครเลือกแบบ จะเป็นของตัวเองอ่ะฉันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นตามสเปคเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะไม่มีแปลว่าปีนี้คุณปล่อยผ่านเถอะวันไทยคุณไม่มีความสุขหรอกถ้าคุณจะเลือกคู่คือโสดไปก่อนปีหน้าค่อยว่านะครับแต่ปีนี้นะครับมันยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยหมายความว่า มันจะแบบตอนแรกจะไม่ค่อยถูกใจ แต่ว่าคบกันไปกลับถูกใจซะงั้นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนี่คือความว่าพินทุบาทของดาวเสาร์นะครับ มันครอบคลุมไปถึงดาวพฤหัสบดีไงอาจารย์ว่าการที่ได้เกณฑ์ดาวเสาร์หมายถึงการเหมือนดาวเสาร์กุมดาวพฤหัสเลยครับ ทุกคนทุกราศีจะเป็นหมดนะครับเดี๋ยวมันไม่ปล่อยนะดาวเสาร์อย่าบอกเลยพอดาวพฤหัสบดีมาสู่เรือนมรณะปุ๊บเนี่ยดาวเสาร์ขึ้นไปเรือนอริอีกแล้วเห็นไหมครับมันก็จะควบคุมแต่มันจะมีจุดแก็บว่างๆอยู่นิดนึงก็คือช่วงที่1มีนาคมจนถึงเดือนเมษายนหลังสงกรานต์เนี่ยจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเพราะดาวเสาร์จะไม่ควบคุมดาวพฤหัสแล้วนะครับมันจะมีช่วงแก็บเล็กๆนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ใครทำอะไรก็จะโชคดีในช่วงนั้นนะครับก็หมายความว่ามันไม่ต้องรอนานนะครับแต่ต้องไปดูในพื้นดวงด้วยนะครับว่าพื้นดวงของเราเนี่ย มันมีดาวขัดแย้งอยู่หรือเปล่าถ้าขัดแย้งก็แปลว่ามันต้องใช้วิธีหลีกเลี่ยงอ่ะเข้าใจไหมครับตัวบอกเลยนะวิธีการต่างๆเนี่ยพวกคุณจะไม่มีทางรู้เพราะว่า โหราศาสตร์วิธีการแก้มันจะต้องแบบพลิกแพลงอะครับเข้าใจไหมหลบนู่นหลบนี่หลีกเลี่ยงนู่นหลีกเลี่ยงนี่คล้ายๆกับเลิกอะเลิกเนี่ยหายากที่สุดเลิกเนี่ยเป็นอะไรที่ขั้นสูงมากๆของวิชาโหราศาสตร์ไทยเพราะว่าอะไรครับเราจะต้องหลีกเลี่ยงดาวบาปเคราะห์ทุกดวงแล้วก็โดนดาวสุภเคราะห์เนี่ยส่งเสริมประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเลิกจะหายากมากนะครับเลิกแต่งงานเลิกขึ้นบ้านใหม่อย่างเงี้ยแต่ถ้าไปหาพระ ได้แต่ความเป็นมงคลแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไม่เกิดผลที่ดีได้ที่เสียได้นะครับมันก็เกิดขึ้นเสียได้อยู่ดีแม้กระทั่งนักพยากรณ์ก็ยังมีเรื่องเสียเพราะว่ามันไม่มีจังหวะที่ดีที่สุดอย่างเช่นคุณบอกว่าจะแต่งงานปีนี้ เหลืออีกแค่11 เดือนใช่ไหมครับ มันจะเข้าเดือนกุมภาพันธ์ละเหลือ10 เดือนเนี้ยกลายเป็นว่า วิธีการหามันยากอย่างเช่น เลิกดีที่สุดมีปีหน้าแต่คุณบอกคุณจะแต่งปีนี้มันหาไม่ได้เข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยจึงเป็นฤกษ์ที่รองลงมาอย่างเช่น D90 D80 D70 แล้วแต่นะครับเข้าใจหรือยังประมาณนี้นะครับคนจะแต่งงานในวาเลนไทน์เนี่ยเยอะมากคนไปจดทะเบียนในเขตเนี่ยเยอะมากที่กรุงเทพนะครับเขาจะลงรายงานกันทุกปีนะครับสำหรับช่องต่างๆเนาะ เพราะคนให้ความสนใจ แต่อย่าลืมนะมีคนที่เลิกกันในวันวาเลนไทน์ก็มีเพราะอาจจะดูถูกอิทธิพลของดาวเสาร์นี่แหละครับดังนั้นเนี่ยคนราศีกันย์เนี่ยอย่าเพิ่งวางใจนะเพราะดาวเสาร์เนี่ยส่งอิทธิพลไปถึงดาวพฤหัสดังนั้นเนี่ยมันจะขัดแย้งกันก่อนนะครับถ้าคุณทนได้ถ้าคุณ ลืมบอกไปว่าดาวพุธเนี่ยเข้ามาช่วยดาวเสาร์ คืออย่างนี้พุธกับเสาร์เป็นคู่โครงการดังนั้นเนี่ยทำอะไรวางแผนไว้ก่อนจะพูดจะเอ่ยอะไรเนี่ย คิดไว้ก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบพูดโป้งขึ้นมาเลยนึกขึ้นได้ก็พูดเลยไม่ใช่นะระวังอย่านะครับยกเว้นดาวพุธในดวงชะตาดีจะเป็นคนคิดก่อนนะครับคิดก่อนวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะพูดออกมาเหมือนผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบวางแผนอะไรเลยแต่พอเวลาจะพูดออกมาจะต้องคิดก่อนทุกครั้ง นะครับพูดออกมาแล้วมันโอเคก็พูดเลยหรือมันผิดหวังผิดพลาดเรารับได้ก็พูดเลยอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นผมนะแต่ถ้าเผื่อพูดออกมาแล้วมันเรื่องใหญ่นะก็จะไม่พูดอย่างเงี้ยครับจะอึดอัดมากเลยจะเป็นคนที่แบบว่าเก็บสีหน้าเก็บอารมณ์ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยไม่พอใจก็คือแสดงออกทางหน้าทันทีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่คนเนาะทุกอย่างในดวงดาว ในพื้นดวงครับมันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราเป็นยังไงเรานิสัยยังไงเราใจร้อนแค่ไหนเราหรือเราจะเย็นอย่างเงี้ยครับหรือบางทีแบบบางคนใจร้อนน่าจะคิดก่อนอยู่ดีเหมือนผมเนี่ยเป็นคนใจร้อนมากเพราะได้ตัวนิเศษดาวอังคารนะครับหมายถึงความหุนหันพลันแล่นก็เหมือนกันจะแบบยึกยักยึกยักแล้วก็คิดปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ ประเมินก่อนทุกครั้งอย่างเงี้ยครับ ก็เลยกลายเป็นว่าโชคดีที่ดาวพุธมันเด่นกว่าดาวเสาร์ดาวอังคารเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยดาวพุธก็เลยสยบดาวอังคารอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ โอเคหมดเวลาพอดี10นาทีเนาะยังไงก็ให้คนราศีกันลัคนากันเนี่ยนะครับ คิดก่อนทุกครั้งที่จะพูดอะไรจะทำอะไรเพราะมันขัดแย้งกันบางทีพูดออกมาแล้วมันขัดแย้งเนี่ยพุธกับเสาร์เนี่ยนะครับมันพูดออกมาแล้วรู้สึกว่ามันคือแต่ดวงดาวจะบีบบังคับให้เนี่ยพูดช้าลงนะครับเพราะมีสติมากดาวพุธก็คือสติดาวเสาร์ก็คือความรอบคอบนะครับใช้ความรอบคอบนะครับแล้วทุกอย่างจะดีเองเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยช่วยเหลืออยู่เล็งลัคนาเนี่ยมันถือว่าได้คู่แท้นะครับบอกเลยนะในช่วงจังหวะเนี้ยจะได้คู่แท้นะครับแต่ถ้าโดนเสาร์เนี่ยช่วงวาเลนไทน์เนี่ยคือถ้าใครไม่ยึดติดวาเลนไทน์เนี่ยรอดาวเสาร์ขึ้นไปอริก่อนก็ได้ครับแต่ว่าดาวเสาร์ปุตตะอริมันก็มีปัญหาอยู่นะ แต่ว่ามันก็ ไม่ได้เสียเท่ากับดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามดาวเสาร์ย้ายในคลิปหน้าแล้วกันนะสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ